สงครามระหว่างชนชั้นครั้งใหม่ ในกลุ่ม millennial ด้วยกันเอง เมื่อก่อนที่เราพูดถึงสงครามระหว่างชนชั้นระหว่างกลุ่มรายได้ก็จะเป็นสงครามหรือความแตกต่างระหว่างกลุ่มอายุที่แตกต่างกันเพราะเมื่อก่อนเนี่ยคนกลุ่มอายุเดียวกันก็ถือว่าจะมีลักษณะการใช้ชีวิตวิธีคิดและรวมถึงระดับรายได้พอๆกันนั่นแหละครับเช่นเมื่อก่อนนี้จะมีสงครามหรือความขัดแย้งระหว่างชนชั้นของกลุ่มผู้ประกอบการกลุ่มเจ้านายซึ่งเป็นคนรวยนะครับอายุ 50-70 ปีที่มั่งคั่งขัดแย้งกับกลุ่มลูกจ้างวัย entry level นะครับเพิ่งเริ่มทำงานยังมีสินทรัพย์ไม่มากนักก็ถือว่าเป็นการทะเลาะกันระหว่างชนชั้นตามปกติ แต่ณวันนี้ครับยุคปัจจุบันความขัดแย้งระหว่างชนชั้นหรือความต่างระหว่างรายได้มากที่สุดของคนแต่ละกลุ่มกลายเป็นอยู่ในกลุ่มอายุเดียวกันครับคือกลุ่ม millennial ก็คือคนที่มีอายุตั้งแต่ 28 ถึง 43 ปีณ ปัจจุบันหรือคนที่เกิดตั้งแต่ปี 1981 จนถึงปี 1996 อันนี้เป็นผลการศึกษาของ CNBC สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอเมริกานะครับแล้วผมไปไล่เช็คแล้วว่าเขาแบ่งกลุ่มอายุแบบเดียวกับประเทศไทยหรือเปล่าปรากฏว่าแบ่งแบบเดียวกันครับเพราะว่าศูนย์วิจัยธนาคารกรุงศรีอยุธยาก็ใช้ตัวเลขเดียวกันในการบอกว่ากลุ่มอายุ millennial คือกลุ่มอายุช่วงไหนนะครับ ถามว่ากลุ่ม millennial คือใครกลุ่มนี้ก็คือลูกของกลุ่ม Gen X นะครับแล้วก็เป็นหลานของกลุ่ม Baby Boomer กลุ่มนี้เกิดมาในสถานการณ์ไหนเพราะว่าสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาเนี่ยมันมาจากสภาพแวดล้อมปัจจัยภายนอกเป็นตัวบีบให้เขาเป็นแบบนั้นนะครับในช่วงที่เขาเกิดคือ 1981 ถึง 1996 เนี่ยนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมีวิกฤตทางการเงินหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นวิกฤตต้มยำกุ้ง Hamburger Crisis และอื่นๆที่เป็นวิกฤตต่างๆทางด้านการเงินการธนาคารนะครับแล้วก็คนกลุ่มนี้เนี่ยณเวลานี้ ได้ซื้อหรือเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยบ้านคอนโดต่างๆนะครับเป็นสัดส่วนน้อยลงมากเมื่อเทียบกับกลุ่มอายุอื่น กลุ่มนี้นะครับ อยู่ในยุคที่ใครทำคนนั้นจ่ายรัฐไม่ได้สนับสนุนมากมายอย่างคนรุ่นก่อนอีกต่อไปแล้วเรียนก็ต้องกู้ยืมเงินคนไทยมีเรื่องของกยศคนอเมริกันก็ต้องกู้เงินมาเรียนหนังสือนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะมีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์ค่อนข้างมาก ต่อมาครับเป็นกลุ่มที่การแข่งขันด้านการจ้างงานแล้วก็อัตราผลตอบแทนในการจ้างงานเนี่ยถูกชี้วัดด้วยความสามารถเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะมีรายได้น้อยและมีอาชีพที่ไม่มั่นคงเป็น part-time job บ้างเป็นงานที่เซ็นสัญญาในระยะสั้นบ้างไม่ได้เป็นการจ้างงานระยะยาวแบบคน Gen X และ Baby Boomer แล้วนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ มีครัวเรือนที่มีคน2คนขึ้นไปเป็นคนทำงานมีรายได้กลับมาจุนเจือครอบครัวน้อยที่สุดในบรรดากลุ่มอายุทั้งหมดครับเพราะคนกลุ่มนี้ อาจจะไม่แต่งงานบ้าง หรือว่าเป็นครอบครัวที่มีคนคนเดียวหรือ single person family คือไม่มี partner คู่ชีวิตอยู่ด้วยเลยก็ตามทีนะครับ ด้วยปัญหาหรือด้วยต้นทางของคนกลุ่มนี้ที่เป็นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือเขาไม่ได้เป็นแบบเดียวกันทั้งหมดเขามีความต่างระหว่างคนรวยกับคนจนเยอะมากๆภายในกลุ่มของเขาเอง รายงานของ CNBC เนี่ยเขาได้ทำการสรุปว่าสินทรัพย์หรือความมั่งคั่งของคนกลุ่ม millennial ระหว่างคนรวยของกลุ่มนี้กับจนของกลุ่มนี้เนี่ยต่างกันมากที่สุดแล้วในบรรดา generation หรือกลุ่มอายุทั้งหมดครับไม่มีกลุ่มอื่นๆที่ต่างกันมากขนาดนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงกลายเป็นความขัดแย้งหรือการแบ่งแยกภายในคนกลุ่มอายุเดียวกัน ดูภาพรวมครับเอาเมื่ออายุ 35 ปีของทุกกลุ่มก่อนนะครับ เมื่ออายุ 35 ปีเมื่อเทียบกันระหว่างกลุ่ม millennial กลุ่ม baby Boomer กลุ่ม Gen X เนี่ยคนกลุ่ม millennial เนี่ยจะมีสินทรัพย์น้อยที่สุดแล้วอันนี้คือค่าเฉลี่ยนะครับ และมีสินทรัพย์น้อยกว่ากลุ่ม baby Boomer เมื่อช่วงอายุเท่ากันถึง 35% แต่ในมุมกลับครับถ้าคิดเฉพาะคนรวย top 10% ของกลุ่มอายุแต่ละกลุ่มแล้วเนี่ยนะครับ ในอายุ 35 ปีเท่ากันเนี่ยคนกลุ่ม millennial รวยที่สุดครับแล้วก็มีสินทรัพย์มากกว่ากลุ่ม baby Boomer ที่เป็นกลุ่มรวยที่สุด top 10 ของกลุ่ม baby Boomer เนี่ยถึง 20% ทีเดียว เพราะฉะนั้นจะเห็นภาพว่าค่าเฉลี่ยของสินทรัพย์กลุ่ม millennial น้อยที่สุดแต่ในเมื่อดูเฉพาะ top 10 กลับเป็นกลุ่มที่รวยกว่ากลุ่มอื่นๆก็แปลว่าคนรวยและคนจนของกลุ่ม millennial ที่อายุกลุ่มเดียวกันเนี่ยต่างกันมากที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าการที่จะทำการพิจารณาความเป็นไปได้ทางเศรษฐกิจมาตรการต่างๆมาตรการทางการเงินการสนับสนุนต่างๆของกลุ่ม millennial เนี่ยคิดแบบเดียวกันเพราะเขาอายุใกล้เคียงกันไม่ได้ครับ เพราะว่าบางกลุ่มของกลุ่ม millennial เนี่ยรวยมากๆเช่นยกตัวอย่างครับมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook เนี่ยนะครับที่ร่ำรวยมหาศาลเขาก็เป็นคนกลุ่ม millennial แต่ว่าคนกลุ่มอายุเดียวกันยังมีคนจนอยู่มากมายทีเดียว แล้วถามว่ากลุ่ม millennial ที่เป็น top 10 รวยมากๆเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรนะครับลักษณะตรงกันก็คือเขาทำงานในงานประเภทที่มีทักษะสูงเช่นการเงินการธนาคาร ตลาดทุนนะครับหรือว่า Tech Company ทำเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทันยุคทันสมัยเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้มีรายได้สูงมากๆซึ่งสมัยก่อนคน Baby Boomer คน Gen X ไม่มีอาชีพแบบนี้หรือถ้ามีก็มีน้อยมากพวกนั้นทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมทำงานในภาคของเกษตรภาคของการค้าต่างๆซึ่งตรงไปตรงมานะครับไม่มีอะไรที่ก้าวหน้าและก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มสูงกว่าอาชีพปกติมากๆแบบที่คนรวยของกลุ่ม millennial ทำได้นะครับ pattern ของคนรวยกลุ่ม millennial เป็นเรื่องปกติเลยครับ จบมหาวิทยาลัยดีๆได้งานที่ใช้ทักษะสูงมีผลตอบแทนสูงแล้วก็เริ่มต้นการมีครอบครัวหรือมี partner ที่ช้าลงมากเมื่อเทียบกับกลุ่มอายุอื่นก็คือใช้ตัวเองเนี่ยครับใช้ทักษะต่างๆสร้างรายได้สร้างความมั่งคั่งให้มากก่อนจึงจะมีครอบครัว แต่อันเนี้ยคือกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากๆที่ CNBC ได้ทำการสืบค้นมาเขาพบว่า คนรวยของกลุ่ม millennial ส่วนใหญ่ใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับมาจากการที่ได้มรดกครับเขาใช้คำว่า the Great Wealth Transfer คือการ ส่งถ่ายความมั่งคั่ง ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์โลก มันคือการส่งถ่ายสินทรัพย์ที่มั่งคั่งที่สุดของกลุ่ม baby Boomer ซึ่งเป็นคนที่ถือสินทรัพย์มากที่สุดในโลกแล้วตอนนี้ส่งต่อมาให้กลุ่ม millennial เพราะณเวลานี้ค่าเฉลี่ยของอายุของกลุ่ม baby Boomer อยู่ที่ 69 ปีแล้วครับพูดตรงๆว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกไม่นานแล้วเพราะฉะนั้นมรดกที่เขาจะส่งถ่ายมาที่บอกว่าก้อนใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยก็คือ 70 ล้านล้านถึง 90 ล้านล้านเหรียญสหรัฐในอีกประมาณ 20 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นกลุ่มที่จะรอรับมรดกตัวนี้เนี่ย เขาพูดกันเป็นศัพท์เฉพาะเรียกว่ากลุ่มที่เรียกว่า NEPO NEPO Baby นะครับก็คือกลุ่มที่จะร่ำรวยใช้ชีวิตหรูหรามีรายได้มากอันเนื่องมาจาก ชื่อเสียงหรือทรัพย์สมบัติของพ่อแม่ เป็นฐานโอเคเขาอาจจะมาต่อยอดสร้างเองบ้างแต่ที่เขามาอยู่จุดนี้ได้หรือมีโอกาสตรงนั้นได้เพราะชื่อเสียงของพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือทรัพย์สมบัติสินทรัพย์หรือสิ่งที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ทำเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะร่ำรวยกว่าคนอื่นๆในกลุ่มอายุ millennial ด้วยกันเอง จากการสำรวจของ Wells Fargo นะครับเขาบอกว่ามันเกิดปัญหาระหว่างชนชั้นหรือการแบ่งแยกของคนในกลุ่มอายุ millennial มากๆแล้วความมั่งคั่งความหรูหราของกลุ่ม Nepo Baby เนี่ยมันส่งผลให้คนในกลุ่มอายุเดียวกันเนี่ยพยายามดิ้นรนที่จะทำตามความหรูหราของคนกลุ่มนี้ได้ ผลการสำรวจน่าสนใจทีเดียวครับเขาบอกว่า 29% ของคนกลุ่ม millennial ที่เป็นคนรวยแล้วนะครับตอบว่าเคยซื้อสินค้าที่ราคาแพงเกินตัว เพื่อให้คนอื่นประทับใจว่าฉันมีสินค้าหรือบริการหรือได้ถ่ายรูปกับของพวกนี้มา 41% ของคนรวยกลุ่ม millennial เคยกู้เงินผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าธนาคารบัตรเครดิตหยิบยืมเงินคนอื่นๆนะครับเพื่อให้ตัวเองมี lifestyle ที่ดีหรือที่หรูหรา ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้คน Gen X ทำแค่ 28% คน Baby Boomer ทำแค่ 6% แต่กลุ่ม Millennium ทำถึง 41% ทีเดียว ยังมีตัวเลขที่น่าสนใจอีกครับว่าเมื่อ 40 ปีที่แล้วเนี่ยกลุ่มคนรวยที่เรียกว่า Millionaire หรือว่า Billionaire เศรษฐีพันล้านในประเทศอเมริกานะครับส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการสร้างตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นลงทุนดิ้นรนในการทำธุรกิจทำโรงงานอุตสาหกรรมทำการค้าการบริการต่างๆมาจากการต่อสู้ดิ้นรนของตัวเองจนประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน แต่ในเวลานี้ครับ จากการสำรวจของประเทศอเมริกาพบว่า จำนวนคนรวยที่มาจากมรดกหรือฐานของพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาก่อนเนี่ย มีเกินครึ่งหนึ่งของจำนวนเศรษฐีทั้งหมดในประเทศอเมริกาแล้ว ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันทำให้เกิดวิถีรูปแบบใหม่ทางการใช้จ่ายและ เรื่องของการดำรงชีวิตของคนรุ่นนี้ครับ เพราะว่าในเมื่อเขาไม่ได้หาเงินมาด้วยตัวเอง เขามักจะใช้จ่ายเงินง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเขาใช้สินค้าบริการที่หรูหรามากขึ้นและจ่ายเงินออกไปอย่างสะดวกรวดเร็วคิดน้อยกว่าคนรุ่นก่อนๆค่อนข้างมาก คอนโดที่หรูหราในเมืองใหญ่ของประเทศอเมริกาตอนนี้ลูกค้าหลักคือคนกลุ่มอายุ 20-40 ปีก็ชัดเจนครับว่าเป็นกลุ่ม millennial แล้วนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ เกรดหรูหราตัวท็อปของประเทศอเมริกาเขาไปหาลูกค้าที่ Executive Club ที่เป็นที่รวมตัวกันของคนรวยรุ่นใหม่เหล่านี้ แล้วก็เรื่องของการบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวสินค้าต่างๆการใช้ชีวิตต่างๆก็มีความหรูหราและจ่ายง่ายเพิ่มมากขึ้นเขาบอกว่าคนที่ขายสินค้าและบริการกลุ่มหรูหราณเวลานี้กลุ่มลูกค้าหลักคือ millennial จริงๆนะครับ ก็เป็นการศึกษาที่น่าสนใจและเป็นทิศทางที่น่าสนใจทีเดียวไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดมันคือกระแสของโลกที่ผ่านมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น baby Boomer มีวิถีอย่างไรคน Gen X มีวิถีอย่างไร Gen Y มีวิถีอย่างไรไม่ใช่เรื่องผิดครับมันคือวิถีชีวิตที่สะท้อนมาจากสถานการณ์ของโลกในแต่ละช่วงปี คน millennial ก็คือผลของคนกลุ่ม Baby Boomer Gen X Gen Y ส่งถ่ายมาถึงเขาและสภาพแวดล้อมต่างๆทั้งเศรษฐกิจและสังคมในโลกทำให้เขาเป็นแบบนี้ แล้วเขาจะเดินต่อไปและส่งถ่ายต่อไปสู่คน generation ใหม่ต่อไปด้วยวิถีของเขาเอง เราต้องรู้ไว้เพื่อที่จะอยู่กับเขาได้อย่างมีความสุขวันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ